สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับ EP นี้ก็เป็นยำเขมร 6 นะครับนะย้อนกลับไปดูยำเขมร 3 นะครับโดยตอนนั้นได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในยุคนั้นนะครับท่านโดยพระองค์ได้มีพระราชดำรินะครับช่วยเหลือเขมรนะครับที่อพยพเข้ามาพึ่งพาคนไทยเอาพูดง่ายๆก็คือหนีตายเข้ามานะครับนะได้สร้างศูนย์พักพิงศูนย์อพยพต่างๆนานานะให้เป็นที่พักและที่อยู่อาศัยของชาวเขมรนับแสนแล้วก็นำข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับนะเข้าไปเลี้ยงดูชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ พร้อมกันนี้นะครับหน่วยงานของทหารนี่ก็เข้าไปตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเขมรจำพวกนี้นะครับท่านนะ แต่หลังจากนั้นนะครับเขมรจำพวกนี้ก็ได้ออกปล้นสะดมคนไทยออกลักเล็กขโมยน้อยนะครับและมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการโจมตีสถาบันนะ หาว่าเป็นโจรสยามปล้นเขมรนะแล้วก็โจมตีคนไทยทุกคนบนแผ่นดินไทย กล่าวหาว่าเป็นโจรสยามซึ่งก็ได้กล่าวมาหลายครั้งนะครับหลายท่านก็ทำไมพูดแต่เรื่องเก่านะครับ ก็อยากจะเล่าว่า และใน EP นั้นนะครับนะไอ้ยำเขมร 3เนี่ยมีคนไทยถามเข้ามาว่า และชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์บ้างไหม หลังจากที่นำเสนอไปนะครับมีสิครับแล้วมันคอมเมนต์แบบไหนจะเล่าให้ฟังตัวแรกคอมเมนต์ว่าไทยเป็นทาสของเขมรก็ต้องทำหน้าที่ของทาสต่อไปถูกต้องแล้วนี่ ดูสิครับนะ และอีกตัวก็แสบขึ้นมาอีกนะครับนะ บอกว่า UN บังคับมันถ้า UN ไม่บังคับมันมันไม่ทำหรอกมันไม่ช่วยเหลือเขมรหรอก และคนต่อมานะครับไอ้นี่ก็แสบไม่เบาเหมือนกันนะ มันบอกว่าโจรสยามต้องการขโมยวัฒนธรรมและศิลปะของชาวเขมร จึงแกล้งเปิดศูนย์รับชาวเขมรเข้าไปและก็แกล้งเปิดโรงเรียนสอนชาวเขมรแต่ในความเป็นจริงมันบังคับเอาศิลปะวัฒนธรรมจากชาวเขมรไปเป็นของมัน และปัจจุบันนี้ชาวเขมรก็ได้ทวงคืนศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่โจรสยามขโมยไปรวมถึงกุนขแมร์ที่มันนำไปเปลี่ยนชื่อเป็นมวยไทย และก็มีคอมเมนต์ของไอ้ตัวหนึ่งนะครับออกมาในแนวข่มขู่นะครับท่านนะ มันบอกว่าทำไมเมืองชอบโจมตีชาวเขมรเมืองอย่านึกว่าเมืองอยู่ในประเทศไทยนะแล้วเมืองจะติดคุกไม่ได้นะเพราะว่าท่านฮุนเซนเป็นเพื่อนกับนายกของพวกเมือง ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะนะครับนะสำหรับหัวสมองของสัตว์นรกจำพวกนี้นะครับ มันไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบได้นะ มันบอกว่าเอา ท้าวกาดำมีสิทธิ์ติดคุกที่ประเทศไทยได้ เพราะว่าไปว่าคนเขมรนะครับ เอาที่ไปว่ามึงนะครับไอสัตว์มึงฟังไว้นะ ถ้ามึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องนะก็ไปชวนพ่อมึงมาฟังด้วยนะ นั่นพ่อมึงนั่งถอกควยอยู่บนบ้านนะมาทำเหี้ยอะไรหรอกฮะคิดแต่เรื่องจะไอ้นินทาใส่ร้ายคนไทยเนี่ยเอา ฟังไว้เอาในตอนนั้นที่มึงเข้ามาคอมเมนต์นะก็ได้บอกว่าคนไทยให้การช่วยเหลือเขมรที่หนีตายเข้ามานะครับนะสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ประชาชนคนไทยก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครั้นพอพวกมึงได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่พอมีแรงก็ออกขโมยของคนไทยออกปล้นสะดมคนไทยนะครับนะแหกค่ายแหกศูนย์อพยพออกไป กูก็เลยบอกว่าพวกมึงทำไมเป็นแบบนี้นะและต่อมาก็มาโพสต์ด่านะสมเด็จพระนางเจ้าในสมัยนั้นนะครับนะ โพสต์ด่าว่าเป็นโจรสยามขโมยชุดของพวกมึงมาใส่ ก็แค่บอกว่าพวกมึงมันเนรคุณมันเอาอะไรทำจิตใจแล้วมึงบอกว่ากูผิดเหรอ บอกว่ากูมีสิทธิ์ติดคุกที่ไทยที่ไปว่าคนเขมรไอ้ส้นตีน จะติดยังไงเดี๋ยวนี้เขาเจอหน้ามึงเขายังจะตัดสินประหารชีวิตนะ ประหารชีวิตตัดคอเอาเลือดมาล้างตีนคนไทย แล้วมึงยังมาคอมเมนต์แบบนี้อีกไอ้ส้นตีน <laughs> โอ้โหมันคิดเข้าข้างตัวเองจนเลยเถิดนะ นี่อย่างนี้ต่อไปมันมาตีหัวคนไทยนะ สมมุตินะ ว่ามันเอามีดมาฟันหัวคนไทยเนี่ย มันยังจะฟ้องคนไทยอีกนะ เพราะอะไรรู้ไหมมันบอกว่าในระหว่างที่มันฟันหัวคนไทยน่ะมันเจ็บมือเพราะว่าไอ้ด้ามมีดนี่มันสะเทือนใส่มือมัน มันก็เลยจะแจ้งจับคนไทยนั้น นั่นแหละความคิดของมึงเดี๋ยวก็พัฒนาไปถึงขั้นนั้นไอ้ส้นตีน มันมีที่ไหนวะอยากจะถามประชาคมโลกนะครับนะมีกลุ่มชนของมนุษย์ที่ไหนที่มีนิสัยเยี่ยงนี้นะครับที่มีนิสัยเลวทรามกว่าสัตว์นะครับ จนถึงขั้นต้องเอาเลือดมาล้างส้นตีนเอาเลือดมาล้างพระบาทนะครับท่านนะ คือพอมันได้รับการช่วยเหลือเยียวยานะครับให้ชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ มันกลับมาหักหลังคนที่ช่วยเหลือมันนะครับมาลอบกัดและก็เข่นฆ่าคนที่ช่วยเหลือมัน เป็นสันดานสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็อยากจะรู้ว่าบรรพบุรุษของพวกมึงเอาทฤษฎีเหี้ยๆนี้มาจากไหนเขมร สิงโตจระเข้เสือหรือสัตว์ดุร้ายต่างๆนะครับถึงแม้ว่าสัญชาตญาณของมันจะเป็นนักฆ่านักล่านะครับเมื่อมนุษย์นำมาเลี้ยงมันก็มีความซื่อสัตย์นะครับไม่ทำร้ายมนุษย์นะ แต่จิตใจของพวกมึงนี่เลวยิ่งกว่าสัตว์ ไอ้เลวยิ่งกว่าสัตว์นะต้องว่าอย่างนี้นะครับอย่าไปว่าไอ้สัตว์นะเดี๋ยวสัตว์เสียศักดิ์ศรีนะสำหรับไอ้พวกสัตว์นี่ไอ้พวกเลวยิ่งกว่าสัตว์นี่ มีมาในตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรจนถึงปัจจุบัน และนิสัยสันดานนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับท่านนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะเข้ามากัดนะครับท่านนะ และก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะเมื่อพวกเหี้ยนี่มีความขัดแย้งเรื่องอะไรก็ตามกับคนไทย อันดับแรกที่มันจะทำก็คือ เผารูปนะครับเผารูปของในหลวงและราชินีนะครับนะ อันนี้ก็คือตอกย้ำความเหี้ยเข้าไปอีกความกักขระเข้าไปอีกนะ ถ้าเป็นคนไทยจะไม่ทำในลักษณะนี้นะครับนะ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับนายหลวงนะ และประเทศของมึงนะครับนะก็ได้รับการช่วยเหลือจากราชวงศ์ของไทยหลายพระองค์นะได้เข้าไปพัฒนาไปฟื้นฟูนะทั้งเรื่องการเกษตรทั้งการเลี้ยงสัตว์นะพวกไก่พวกเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะจากที่พวกมึงเคยแดกขี้ก็ไม่ต้องแดกแล้วว่างั้นเถอะ ครั้นมีความขัดแย้งนะพวกมึงกลับมองหาสิ่งที่เป็นบุญคุณกับพวกมึงมากที่สุดแล้วก็รีบทำลายสิ่งนั้นก่อนนะเอาแต่พวกมึงก็ไม่สำนึกอะไรหรอกก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรนะก็ไม่ใช่ว่าต้องการให้สำนึกอะไรนะครับนะเพราะว่าพวกมึงนี่พูดภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะ แต่ที่นี่สำหรับคนไทย ก็ไม่กล้าล่วงเกินสถาบันกษัตริย์ของเขมรนะครับอย่างพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีนะครับ คนไทยไม่กล้าแตะต้องนะครับท่าน พวกมึงเข้าใจไหมเขมรไม่ว่าจะขัดแย้งเรื่องใดๆก็ตามนะคนไทยไม่มีใครกล้าเอารูปของกษัตริย์ของพวกมึงมาเผานะครับนะ หรือถ้ามีใครอุตริเอามาเผาก็จะถูกต่อต้านจากคนไทยด้วยกันนะ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนะเมื่อเขมรเนี่ยมันชอบโจมตีสถาบันของไทยนะ ก็คือสิ่งแรกที่มันทำเลยเมื่อมันโกรธคนไทยนะครับ ก็จะเล่าถึงตำนานนะครับก็เคยเล่าค้างไว้ตำนานของเขมรนะ ซึ่งฝรั่งเขาก็ได้วิเคราะห์นะครับนะวิเคราะห์ถึงอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับจากทั่วโลกนะ เขาก็บอกว่าเขมรนี่จะอวัยวะเพศเอาก็พูดง่ายๆว่าควยนั่นแหละครับนะจากการจัดอันดับนะครับนะ189ประเทศนะเขมรได้ที่190กว่า ควยเล็กนะ ก็คือจะไม่ขอพูดคำหยาบนะครับนะเพราะว่ามันหยาบคำว่าควยนะ อาจจะพูดคำว่าควยนะภาษาอีสานจะไม่ค่อยหยาบนะคนอีสานจะเรียกว่าควยนะครับนะ ก็จะขอพูดว่าควย จะไม่ขอพูดว่าควยนะครับเพราะว่าพูดว่าควยมันหยาบนะครับนะอาจจะไม่พูดว่าควยนะจะพูดว่าควย เพราะว่าคำว่าควยนะมันเป็นภาษากลางๆนะครับก็จะพูดว่าควย เอา ถ้าอยากรู้ว่าเขมรควยเล็กขนาดไหนโอ้ควยเล็กขนาดไหนนะครับนะ ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เขมรตื่นนอนมาแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ต้องเสียเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เมื่อเขาจะเยี่ยวเขาต้องหาควยของเขาที่อยู่ในดงหมอยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องหา ก็มันเท่ากันไงครับนะถ้าไปเจอเส้นไหนสีน้ำตาลนั่นแหละควยเขมร <laughs> อ้าวเมื่อสมัยก่อนในเขมรนี่ก็จะควยใหญ่นะครับนะ ก็จะมีการเลือกเจ้าเมืองนะครับ ถ้าใครควยใหญ่ที่สุดนี่ก็จะได้เป็นเจ้าเมืองนะ และตอนนั้นการคัดเลือกก็ดำเนินไป7 วัน 7 คืนนะครับเขมรที่อยู่ตามชนบทตามป่าตามอะไรเนี่ยก็ออกมาเพื่อนำควยมาแข่งขันเพื่อจะได้เป็นเจ้าเมืองว่างั้นเถอะนะ ตามตำนานที่ยาวนานมาแล้วนะครับมีสถิติบอกว่า บางคนควยยาวถึง2 กิโลเมตรนะครับท่าน และตอนนั้นนะครับเมื่อผ่านไป15 วันก็มีผลการตัดสินออกมาว่า มีชายคนหนึ่งนะครับยาว800 เมตรนะครับสำหรับชื่อเดิมของเขาก็ชื่อว่าเมียนพระกดอทมนะครับหลังจากได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองเขาก็ได้มีการถวายพระนามให้กับพระองค์ใหม่ว่า สมเด็จมหาเมียนพระกดอทมบรมอปรีศรีกบาลสันดานเครมนะครับ ก็จะขอบอกท่านผู้ชมนะครับว่าอันนี้เป็นตำนานนะครับนะตำนานว่าทำไมเขมรถึงคอยเล็กที่สุดในโลกนะครับนะก็คือตำนานของสมเด็จมหาเมียนพระนี่แหละครับ ติดตามต่อไปสิครับสมเด็จมหาเมียนพระกดอทมบรมอปีศรีกบาลสันดานเครมมหาราชาก็ได้ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนนะครับด้วยความยุติธรรมนะครับนะ สำหรับคำว่ายุติธรรมนะก็คือ ยุติก็แปลว่าหยุดนะครับนะคำว่าธรรมก็แปลว่าธรรม ก็คือหยุดธรรมเอาพูดง่ายๆก็คือไม่มีความเป็นธรรมนั่นเอง พระองค์มีพระมเหสีชื่อว่าพระนางจันทาเวทีโอ้จันทาเทวี แล้วหลายท่านก็คงจะสงสัยว่าเมื่อถึงคราวเสพสมพระองค์จะทำยังไง ก็ต้องให้พระมเหสีขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ปลายของมันที่ยาว700 เมตรนะครับนะหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรง กระเด้าอยู่ฝั่งนี้นะครับพระนางก็ทรงคร่ำครวญอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ด้วยการปกครองแผ่นดินอย่างไม่เป็นธรรมข้าวยากหมากแพงนะครับมะนาวลูกละ86 บาทนะครับท่าน ก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับแผ่นดินลุกเป็นไฟนะเกิดความแห้งแล้งนะก็มีการปล้นสะดมเข่นฆ่ากันต่างๆนานา พระองค์ก็ได้จัดให้มีการบวงสรวงอยู่ที่พระราชวังนะครับบวงสรวงอ้อนวอนเทวดานะ ขอให้แผ่นดินกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมฝนตกต้องตามฤดูกาลประชาชนมีความสามัคคีให้ฝนเงินฝนทองตกลงมา7 วัน 7 คืนในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนภูเขาที่เคยเป็นเขาหัวโล้นเนื่องจากพระองค์ลักลอบตัดไม้ไปขายให้กับพม่าก็ให้กลับมามีต้นไม้ชุ่มชื่นเหมือนเดิมนะ หลังจากที่พระเจ้าเมียนประได้ทรงจุดธูปอ้อนวอนอยู่80 วันกับ2 คืนนะ เทวดาก็เห็นใจนะก็ได้เหาะลงมาแต่ว่าพระองค์เนี่ยขอหลายอย่างเหลือเกินเทวดาจำไม่ได้นะ ก็ได้นำธนูวิเศษนะครับพร้อมกับลูก3 ดอกมามอบให้พระองค์แล้วเทวดาก็บอกว่า เมื่อเจ้าต้องการอะไรเจ้าก็ยิงลูกศรขึ้นบนท้องฟ้า และสิ่งที่เจ้าต้องการก็จะบังเกิดขึ้นมาทันที เมื่อพระเจ้าเมียนพระมหากดอธมได้ยินดังนั้นนะครับนะ ก็รู้สึก พอพระทัยเป็นอย่างมาก พระองค์ไปยังสถานที่โล่งแจ้งแห่งหนึ่งพร้อมกับมเหสี หลังจากนั้นพระองค์ก็เล็งศรขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับพูดว่า ข้าจะขอให้ทองคำมูลค่า800 ตันหล่นลงมากองตรงหน้าของข้า ก่อนที่พระองค์จะแผลงศรขึ้นไป พระราชินีก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนต้องขอเงินอีก800,000 ล้านบาทหล่นลงมากองตรงหน้า พระเจ้าเมียนพระนะครับก็ได้ขอทั้งเงินทั้งทองนะครับเนาะและก่อนที่พระองค์จะปล่อยลูกศรขึ้นไป พระราชินีก็พูดขึ้นอีกว่าเดี๋ยวก่อนต้องขอเพชรอีกนะขอเพชรหล่นลงมาอีก80 คันรถ10 ล้อนะพระเจ้าเมียนพระก็ได้ขอทั้งทองทั้งเงินทั้งเพชรนะและก่อนที่พระองค์จะปล่อยลูกศรขึ้นไปพระราชินีก็พูดขึ้นมาอีกเดี๋ยวก่อนด้วยความรำคาญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะพระองค์เล็งนานแล้วปวดข้อมือจึงได้ตวาดว่าควยและตอนนั้นแหละลูกศรก็ได้หลุดจากมือของพระองค์ ปรากฏว่า มีควยจำนวนมากหล่นลงมาจากท้องฟ้า มีทั้งของดำของไม่ดำของเล็กของใหญ่ของเด็กของผู้ใหญ่นะครับ หล่นลงมาท่วมถึงคอของพระองค์ มันกระดึบกระดึบนะ ขยับตัวไปไหนไม่ได้และศรวิเศษก็เหลืออยู่2 ลูกพระองค์พูดกับราชินีว่า ลูกที่สองเราต้องยิงเพื่อให้ควยหายไป พระราชินีจึงบอกว่าไม่ได้เราต้องยิงเอาเพชรนิลจินดาเงินทองลงมาก่อน แล้วพระองค์จึงตอบกลับว่าแล้วมึงจะออกไปยังไงมันเต็มไปด้วยควย ราชินีของพระเจ้าเมียนพระก็นึกขึ้นมาได้จึงบอกว่าก็ได้ ลูกที่สองยิงขึ้นไปเพื่อให้ควยพวกนี้หายไปนะครับ และพระเจ้าเมียนพระก็ได้เล็งลูกศรขึ้นบนท้องฟ้านะครับพร้อมกับพูดว่าให้ควยหายไปนะแล้วก็ปล่อยลูกศรออกไป ปรากฏว่าควยจำนวนมหาศาลนะครับท่านนะโอ้โห มีเป็นพันพันล้านอันนะที่กระดึบกระดึบอยู่ก็ได้อันตรธานหายไปพระองค์ทรงโล่งพระทัยแต่พระเจ้าช่วย ควยของท่านก็หายไปด้วย โอ้ไม่ พระเจ้าเมียนพระมองลงไปมันว่างเปล่า มันไม่มีอีกแล้ว นั่นย่อมหมายความว่าพระองค์จะต้องพ้นจากการเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์จะต้องมาเป็นชาวบ้านธรรมดา เพราะพระองค์ไม่มีควยพระมเหสีนะครับก็ต้องขออภัยนะครับสมัยก่อนเรียกพระมเหสี เมื่อเห็นดังนั้นจึงได้พูดว่า ไม่เป็นไรมันหายไปไม่เป็นไร ให้ยิงเอาเพชรนิลจินดาลงมา แต่พระองค์ก็โต้แย้งว่าไม่ได้ฉันจะเอาควยของฉันกลับมา ทั้งสองก็โต้เถียงกันอยู่นานสองนานนะครับโดยพระเจ้าเมียนพระก็ให้เหตุผลว่า เมื่อไม่มีควยนะครับนะ เขาก็จะปลดเราออกจากการเป็นพระราชาแล้วเธอก็จะไปเป็นชาวบ้านธรรมดานะ เอาดังนั้นทั้งสองจึงตกลงกันเป็นที่แน่วแน่แล้วว่าเอาควยของพระองค์กลับมา เอาลูกที่สามจึงยิงลูกศรขึ้นไปนะครับศรวิเศษนะ เมื่อยิงขึ้นไปแล้วเอาควยของพระองค์ก็กลับมา เอาปรากฏว่าเอาศรวิเศษทั้งสามเล่มไม่ได้เหี้ยอะไร วันต่อมาพระองค์ก็อยากจะไปประพาสป่านะครับนะอันนี้ก็มาถึงตอนสำคัญแล้วล่ะว่าทำไมเขมรถึงควยเล็กนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตำนานไม่ยืนยันนะครับนะแต่หลายกระแสข่าวบอกว่าเอาพระเจ้าเมียนพระนี่เป็น ชาวเขมรนะครับ เมื่อพระองค์อยากไปประพาสป่านะครับก็ต้องใช้ทหาร500คนนะครับในการแบกควยของพระองค์เมื่อมาถึงวันเดินทางนะครับพระองค์ก็เสด็จลอนแรมไปตามป่าตามเทือกเขาต่างๆนะครับเพื่อจะหายิงกวางพวกกวางพวกเก้งต่างที่พอจะหลงเหลืออยู่นะ ในการเดินทางก็ต้องมีคนนำทางนะเพราะว่าควยของพระองค์เนี่ยยาว700เมตรนะครับนะไม่ใช่ธรรมดานะเกือบ1 กิโลเมตรนะ คนนำทางก็พาเดินไปเดินไปนะครับนำทางเพื่อไม่ให้ปลายควยของพระองค์เนี่ยไปสะดุดไปชนกับอะไรนะ และพอเข้าไปในป่าลึกนะครับก็ถึงทางตัน มีหินขนาดใหญ่นะครับท่านนะขวางหน้าอยู่นะคนนำทางก็ไม่สามารถที่จะพาไปต่อได้นะครับก็เลยหยุดอยู่ตรงนั้นสักระยะหนึ่ง พระองค์เห็นผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมไม่เดินทางต่อ ก็เลยถามทหารนะครับถามแบบต่อๆกันไปนะ มีคนแรกโน่นละไล่ไปถึงคนที่500นั่นละ บอกเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไปต่อ เอาคนแรกก็ถามไปเรื่อยๆเอาคนสองคนสามก็เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไปต่อนะไปจนถึงคนที่500ซึ่งอยู่ปลายควยนะ แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า หิน เจอก้อนหินนะ อะไรก็ตอบกลับมานะครับเรียงกันมาเหมือนเดิมนั่นแหละย้อนกลับมาเพื่อจะรายงานให้พระองค์ทราบนะ ก็ตอบมาว่าหิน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 ไล่มาไล่มานะครับท่าน แต่อนิจจา เวรกรรมที่พระองค์เคยก่อกับชาวบ้านคือไม่มีความเป็นธรรมในการปกครองนะครับ จึงทำให้ทหารคนที่36ก่อนที่จะไปถึงคนที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กับพระองค์พูดผิดนะครับได้ยินผิดเป็นหีนะครับเขาจึงบอกว่าหีเอาหลังจากนั้นก็หีหีหีมาถึงคนที่หนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้พระองค์จึงรายงานพระองค์ว่า หีพยาค่ะ เมื่อพระองค์ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตาโตโอ้ เรามาเจอของดีกลางป่า ไม่ มันไม่น่าเป็นไปได้ นับว่าเป็นโชคดีของเราเหลือเกิน หลังจากนั้นพระองค์จึงบอกให้ทหารทั้งหมด ตำเข้าไปชนเข้าไปนะครับพระองค์นึกว่าหี <laughs> เอาหลังจากนั้นทหารทั้ง500ก็บอกต่อๆกันไปนะว่าพระองค์บอกชนเข้าไปนะ ก็มีการหุยเล่หุยนะเอาก็เหมือนทหารที่เขาไปบุกเมืองต่างๆนะใช้ท่อนซุงไปกระแทกประตูนั่นแหละ อะไรก็หุยเล่หุยหุยเล่หุยแล้วก็ตำเข้าไปนะครับนะควยของพระองค์กระแทกกับหินอย่างรุนแรงนะครับ จึงทำให้มันหดเข้าไปนะครับหดเข้าไปแทบจะไม่เหลือนะนั่นแหละก็คือตำนานทำไมเขมรควยเล็ก <laughs> นี่ก็คือตำนานเรื่องเล่าของพระราชาเขมรในสมัยก่อนนะครับเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าไม่มีตัวตน แต่ที่พวกมึงโจมตีอยู่นี่พระองค์ก็ทรงมีตัวตนนะครับ ถ้าใครจะมาด่าเขมรหรือคนไทยโลกสวยจะมาด่าท้าวกาดำ ให้มึงพิจารณาดู ระหว่างไม่มีตัวตนกับที่ พระองค์ยังมีตัวตนเนี่ยไอ้ใครมันเหี้ยกว่ากันนะถ้าคิดจะโจมตีนะมึงต้องคิดก่อนนะ <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ